ผู้ป่วยต้องทำใจอย่างหนึ่งว่าสภาวะจิตใจของเขาไม่เหมือนเดิมและยิ่งเขาอายุมากเขาก็เรียกร้องมากกว่าปกติมีคำพูดแรงๆใส่เราเราก็มีจึ๊กกลับไปให้เขาอะคืออยากให้เขาได้คิดบ้างแต่มันกลายเป็นไม่ใช่ทำให้ทุกอย่างมันบานปลายอะไรเงี้ยมันก็มีความคิดเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะพ้นจากสภาวะนี้คือต้องมาดูแลเขาอย่างเดียวตอนนั้นก็เครียดเครียดเหมือนกันเราโชคดีที่มีหลวงพ่อด้วยคำสอนของหลวงพ่อเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงมุมมองเปลี่ยนแปลงความคิดว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดช่วงเวลาที่พ่อกับแม่ยังมีลมหายใจอยู่นั่นคือบุญมหาศาลที่เราจะกอบโกยไปได้พระที่ไหนก็ไม่เท่ากับพระอรหันต์ในบ้านเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด พอตอนหลังเราก็เลยสงบลงเขาก็คงเห็นความสงบของเราอะค่ะด้วยความที่ว่าผู้ป่วยเขาจะมีความรู้สึกว่าหัวใจเขาเหลือนิดเดียวสิ่งที่เขาต้องการก็คือกำลังใจเราก็มีหน้าที่เติมเต็มในส่วนนี้เป็นมือเป็นเท้าทำทุกอย่างให้เขามีความสุขมีความสบายใจมากที่สุดเรียกว่าอุปกรณ์การใช้ชีวิตเราก็พยายามหาให้ดีที่สุดแล้วในสภาวะที่เขาเป็นแต่เรื่องของจิตใจเนี่ยเราโชคดีที่มีธรรมะหลวงพ่อเราก็พยายามเปิดธรรมะเปิด case study ย้อมใจให้เขาอยู่กับธรรมะจากที่เขาไม่เอาอะไรเลยตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยได้เวลาสวดมนต์ได้เวลาบูชาเจดีย์เขาก็ทำของเขาเองเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะเราก็ดีใจ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยด้วยความที่เราก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าทำยังไงอยากให้พ่อแม่ไปได้ด้วยตัวเองอยากให้เขามีบุญติดขาติดแข้งไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยพาพ่อแม่มาวัดคือมากันทั้งบ้านเลยค่ะเราไม่รู้ว่าใครจะว่ายังไงแต่ตอนนั้นนะคือแม่ก็เดินไม่ได้แล้วพ่อก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ก็เรียกว่าเป็นผู้ป่วยต้องนั่งบนรถเข็นตลอดเวลาเราคิดว่าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยเขาคือเราคงไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นี่คือสิ่งที่เราจะตอบแทนเขาได้เพราะว่ามันคงเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของเขาค่อยๆประคับประคองกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี51การมาวัดก็ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องสะดวกสบายเราจะขนสัมภาระกันไปจะมีรถเข็นพ่อแม่2คันและมีรถเข็นใส่อุปกรณ์ช่วยชีวิตเพราะบางทีนั่งสมาธิอยู่ช็อกน้ำตาลขึ้นจะมีสภาวะแบบนี้ตลอดเราก็ต้องเตรียมพร้อมบางคนถามว่าเอาเขามาทรมานทำไมเราก็บอกว่านี่ไม่ใช่เป็นการทรมานถ้าเขาแข็งแรงเขาคงอยากมาด้วยตัวเขาเองแต่เขาทำไม่ได้เราเป็นลูกเรามีหน้าที่เป็นแขนเป็นขาให้เขานี่คือสิ่งที่เราจะตอบแทนเขาได้ตอนนี้ก็จะเห็นคุณป้าอีกคนนึงถือไม้เท้าก็ย้องกระแยงมาป้าก็จะขอถ่ายรูปจะเอาให้ลูกดูว่าคนอื่นเขาลำบากขนาดนี้เขายังมาวัดกันได้เลยลูกสาวป้าน่ะเขาไม่ยอมพาป้ามาวัดเห็นแล้วเขาจะได้อยากพาป้ามาวัดบ้างพอเราฟังเราก็รู้สึกมันสะท้อนใจอ่ะแล้วเราก็บอกพ่อเราว่าพ่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้คนอื่นนะพ่อรู้ตัวหรือเปล่าเขาก็ ก่อนที่จะไปล้างไตเนี่ยก็คือจะพาแม่มาถวายภัตตาหารก็เลยทำภัตตาหารปันนีตภัตตาหารสวยๆอ่ะเพราะเวลาทบทวนบุญมันกลายเป็นความปลื้มของเขาเป็นภาพจำของเขาอ่ะตั้งแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาพอคุณแม่เสียเนี่ยถึงแม้เขาไม่อยู่แต่เราก็ยังทำให้เขาเหมือนเดิม แต่ที่คุณแม่เสียไปก็ดูแลคุณพ่อกันเต็มที่ความที่เขาอายุมากเขาก็มีอาการเส้นเลือดฝอยแตกคือต้องใส่สายอาหารตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าอยากให้พ่ออยู่ในบุญก็พาเขามาเวียนพระทักษิณที่มหาธรรมกายเจดีย์ก็จะบอกเขาพ่อมาเวียนพระทักษิณที่เนี่ยเป็นที่สว่างที่สุดแล้วก็เป็นรถเข็นพาวนพอวนเสร็จพ่อยินเสียงสวดมนต์เปล่าเนี่ยเขาสวดธรรมจักรกันนะเขาก็แค่เนี้ยคือแค่มีเสียงอื้อขึ้นมานี่คือเราก็ปิติแล้วเวลาที่พี่อยู่ที่นั่นก็คือว่าจะให้เขาใส่บาตรทุกเช้าก็จะมีพระที่ท่านเมตตาเดินบิณฑบาตท่านก็จะขึ้นไปถึงที่เตียงเลยค่ะให้พ่อได้ใส่บาตรแล้วก็พาพ่ออาราธนาศีลแล้วก็ฟังหลวงพ่อนำนั่งสมาธิเขารู้เรื่องเขามีสติเขาไม่ได้แบบว่าเป็นคนป่วยที่นอนทนทุกข์ทรมานเหมือนคนนอนหลับสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือหลวงพ่อทำอะไรให้กับครอบครัวเราเยอะมากคือถ้าไม่มีหลวงปู่ไม่มีหลวงพ่อไม่มีคุณยายเราก็คงไม่ได้ทำหน้าที่แบบนี้สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าคือพ่อแม่เราเนี่ยเขาป่วยแบบนี้เราต้องเป็นหลักให้เขาคือเราต้องเย็นก่อนแล้วถึงจะแบบไปช่วยเขาได้เปิดสื่อธรรมะของวัดให้เขาฟังให้เขาดูเวลาเขาอยู่บ้านเนี่ยมันเหมือนกับโลกเขาถูกบีบให้แคบลงสิ่งที่ควรทำก็คือพาเขาไปเปิดหูเปิดตาให้เขาออกมาเจออะไรที่มันดีๆที่มันเห็นแล้วรู้สึกจิตใจเขาแบบเบิกบานแล้วพอจากที่เขามีอารมณ์แบบแรงๆพอมาวัดเขาก็ได้เพื่อนกัลยาณมิตรได้เจอคนนั้นเจอคนนี้พอกลับไปบ้านเขาสดชื่นขึ้นอาการเขาดีขึ้นนะคะถามว่าตอนนั้นเป็นยังไงคะมีความสุขเพราะว่าพอเขาได้อยู่กับธรรมะอยู่กับสิ่งนี้เขาก็ได้เอาตรงนี้ไปใช้เขาจะไม่ร้องไม่ฟูมฟายแล้วเขาดูนิ่งมากเขาดูสงบมากธรรมะนี่ช่วยได้มากจริงๆเพราะว่าคือถ้าเขาแบบอารมณ์ดีเนี่ยเขาก็จะมีรอยยิ้มสดชื่นเขาก็จะฟังในสิ่งที่เราพูดแต่ในใจลึกๆก็คือดีใจว่าเขากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดที่เราปรารถนาที่สุดอยู่